โดยวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดโครงการอาสาจุฬาภรณ์สนองพระดำรินะครับโดยที่วิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์รองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรพัฒน์อึ้งตระกูลรักษาการคณบดีวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสวางควัฒนนะครับเป็นประธานเปิดโครงการนี้ครับท่านผู้ชมฮะก็เป็นการสร้างชุมชนต้นแบบด้านสุขภาพอย่างยั่งยืนโครงการอาสาจุฬาภรณ์ครับขยายผลความก้าวหน้ามาจากการดำเนินการอบรมอาสาจุฬาภรณ์ตั้งแต่เมื่อปี 63 แล้วนะครับตอนนั้นไปทำในพื้นที่ชุมชนเมืองและอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านนะครับสร้างเป็นเครือข่ายสาธารณสุขแล้วก็ตรงนั้นเป็นชุมชนต้นแบบนะครับช่วยกระตุ้นให้ประชาชนเห็นความสำคัญในการดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัวปัจจุบันเนี่ยมีอาสาจุฬาภรณ์ที่ผ่านการอบรมแล้ว 363 คนนะครับปีนี้เป็นครั้งแรกเลยครับที่เขาจัดทำขึ้นในรูปแบบหลักสูตรประกาศนียบัตรระยะสั้นก็คือให้คนที่เขาดูแลคนในชุมชนเนี่ยแหละฮะมาอบรมความรู้วิธีการดูแลการรณรงค์การดูแลสุขภาพเนี่ยนะฮะแล้วก็มีประกาศนียบัตรมอบให้เป็นหลักสูตรเลยนะครับแล้วก็มีผู้นำด้านสุขภาพชุมชนได้รับการอบรมทักษะพื้นฐานด้านสุขภาพต่างๆผ่านสื่อออนไลน์นะครับ16 หน่วย นะฮะแล้วก็มี 16 เรื่องด้วยอย่างเช่นเรื่องโรคที่เจอบ่อยในเด็กนะครับเรื่องโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุข้อเข่าอักเสบโรคมะเร็งนี่ที่เขาอบรมกันนะครับนอกจากนี้ก็เป็นการบูรณาการเรียนรู้กับนักศึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒน์ด้วยนะครับจะได้ทราบถึงปัญหาความต้องการทางสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคือ คุณหมอเนี่ยนักเรียนแพทย์เนี่ยเขาก็จะได้รู้ว่าคนในชุมชนเขาทำงานจริงเขาทำงานกันยังไงนะส่วนคนที่เป็นชุมชนพูดง่ายๆคล้ายๆกับอสมนั่นแหละนะฮะเขาก็จะได้เรียนรู้วิชาการดูแลสุขภาพบางส่วนจากคุณหมอด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องดีๆนะคะที่จะได้แลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างกันค่ะ
ครับ